สิบ พฤติกรรมที่เราชอบทำตอนเครียด รู้ไหมว่าตอนเครียดเรามักจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัว หนึ่ง กินจุบจิบกินเยอะเกินไป หาของกินตลอดเวลา โดยเฉพาะของหวานหรือของทอด สอง นอนเยอะเกินไปไม่อยากทำอะไร รู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงและอยากอยู่เฉย สาม หงุดหงิดง่ายโมโหร้าย ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้าง สี่ หลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ไม่อยากเจอใคร และเก็บตัวอยู่คนเดียว ห้า หมกมุ่นกับหน้าจอ เล่นมือถือ ดูทีวี หรือเล่นเกมทั้งวันเพื่อหลีกหนีความเครียด หก ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่จำเป็นเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น เจ็ด พึ่งพาแอลกอฮอล์บุหรี่ หวังจะคลายเครียด แต่กลับส่งผลเสียต่อสุขภาพ แปด นอนไม่หลับคิดมากวิตกกังวล และไม่สามารถหยุดคิดเรื่องที่ทำให้เครียดได้ เก้า ทำงานหนักเกินไป พยายามทำงานให้เสร็จทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกแย่ สิบ โทษตัวเอง รู้สึกผิด วนเวียนอยู่กับความผิดพลาด และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ พฤติกรรมเหล่านี้อาจช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ชั่วคราว แต่ในระยะยาวมันอาจทำให้ความเครียดแย่ลง ลองสังเกตตัวเองและหาวิธีจัดการความเครียดที่ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจ เช่นออกกำลังกาย ทำสมาธิ หรือพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ